โอ้โห พี่น้องป้องปาย น่าทานมากเลยจ้า ปลาส้มทอดนะคะ นี่จ้า เรียบร้อยจ้า น่ากินมาก มา ทุกคน ฝากชมคลิปด้วยนะคะ สวัสดีจ้า พี่น้องป้องปาย นี่ ซื้อมาแล้วเราจะมาทอด นี่จะทำเองทุกคน ปลาส้มจ้า นี่สองแพ็ค ซื้อมาสองแพ็ค อยากกินก็ซื้อมาทอดแล้วก็เก็บเอาไว้กินได้ น้ำมันร้อนแล้วนะคะ <laughs> กระเด็น อันนี้ไม่ได้ใส่แป้งนะทุกคน ทอดทีละสองชิ้นพอ <laughs> วันว่างวันว่างทำอาหารกินเอง ปล่อยให้สุกข้างแล้วค่อยกลับนะทุกคนไม่งั้นมันจะติดกระทะนะ นี่จ้ะ ทอดไปเรื่อยๆ ทอดไปเรื่อยๆนะคะ ฝากชมคลิปด้วยนะพี่น้องป้องปาย หาเงินเลี้ยงลูกจ้ะทุกคน หาเงินคนเดียวส่งลูกเรียน ค่านู่นค่านี่ที่บ้านอีกนะคะ ค่างวดรถงวดลา ยังไม่หมดมีหนี้สินอยู่นะคะ ปีนี้อ่ะทั้งปีอ่ะทุกคน <laughs> ช่วยช่วยชมคลิปให้ด้วยนะ เผื่อจะได้มีเงินได้เงินกับเขาบ้างนะ พอได้มาใช้จ่าย นี่ในระหว่างที่ทอดไต่ก็มาหั่นพริกหั่นหอมนะคะ นี่ กลับได้แล้วนะคะทุกคน เราก็มากลับกัน อันนี้ไม่ได้ใส่ถือโทรศัพท์นะทุกคนอาจจะสั่นๆนิดนึงเพราะว่า ไม่ได้ขาตั้งกล้องมันตั้งไม่ได้มันสูงไปนะ ทอดให้สุกเป็นข้างๆไปเลย มันจะได้ไม่ติดกระทะนะคะ เพราะว่าไต่ไม่ได้ใส่แป้งนะ บางคนเขาจะใส่แป้งทุกคน ปล่อยให้มันสุกเป็นข้างๆไปเลย แบบนี้นะคะ <laughs> ชิ้นนี้ใหญ่มากทุกคน ทอดไปเรื่อยๆนะคะ สวยหอมน้ำมันกระเด็นนิดนึง ต้องระวังด้วยนะคะ เวลาทอดก็ ไฟเบาๆนะ ไฟก็ไม่ต้องแรงมากนะ ค่าใช้จ่ายเยอะพี่น้องเอ้ย ต่ายต้องรับผิดชอบคนเดียวนะ หลังจากที่แฟนต่ายเสียไปเนาะ ต่ายก็ต้อง ดูแลลูก ดูแลครอบครัว ดูแลพ่อด้วยพ่อป่วยนะคะ แต่ก็ต้องส่งให้พ่อด้วย มีพ่อ เหลือพ่อคนเดียวเราก็ต้องดูแลหน่อยเนาะ ก็ ในค่างวดรถค่านู้นค่านี่อ่ะพี่น้องหลายอย่างมาก <laughs> เดือนเกือบหมื่นนะคะ ทุกคน ที่ต่ายจะต้องรับผิดชอบ ตกแล้วค่าใช้จ่ายเป็นหนี้สินที่ ค้างคาที่แฟนต่ายเขามีหนี้ค้างไว้อยู่ เราก็ต้องเคลียร์เนาะ เรา ต้องรับผิดชอบเราอยู่ ข้างหลังเราก็ต้องรับผิดชอบที่เขาเขาเสียแล้วเขาก็ไม่รับรู้อะไรแล้วนะ เราก็ต้องรับผิดชอบทุกอย่าง ปิดก่อนดังเกิน อันนี้คือพูดไม่ได้ให้ใครสงสารนะทุกคน <laughs> เพียงแต่ว่า ฝากชมคลิปให้กำลังใจหน่อยเผื่อได้เงินมาใช้จ่ายแค่นั้นเองนะนี่กลับ สุกแล้วเราก็กลับค่ะ <laughs> โอ้ย ชีวิตข่อยก็ต้องสู้แล้วพี่น้องเอ้ย ต้องสู้ละ สู้ต่อไป กลับข้างนี้ไม่ถนัดอีก นี่จ้า สวยงามไม่ติดกระทะด้วย ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว กรอบ กรอบกรอบเลย อาจจะสั่นๆหน่อยนะ เพราะว่าแต่ แต่ใช้มือนะ แต่ไม่ได้ใช้ขาตั้งกล้องนะ นี่จ้ะ ชิ้นนี้ ชิ้นนี้ใหญ่มาก ทอดไปเรื่อยๆจ้ะ ระวังน้ำมันด้วยเด้อพี่น้องมันกระเด็นใส่ นี่จ้ะ สวยไหมจ๊ะ <laughs> น่ากินมากหอมมากทุกคน แต่เปิดไอ้นี่แล้วเสียงมันดังนิดนึง <laughs> แรงไปหน่อย จับแรงไปหน่อยทุกคน เละเลย โอ้ย สักทีดีกว่า หืม ชิ้นนี้ทำไมเละล่ะ ไม่เขาว่าคนเดียว ได้แหละ อ๋อมันยังไม่สุกดี ต้องรอให้มันสุกกว่านี้ น้ำมันกระเด็นด้วย นี่กลับแล้วเมื่อกี้แอบกลับเพราะว่ากลับมือเดียวไม่ได้ <laughs> นี่จ้าเหลืองและน่ากินมาก ชิ้นนี้มันใหญ่ไปมันก็ใช้เวลานานนิดนึงนะคะ <laughs> ทอดใจเย็นๆทุกคน <laughs> ทอดใจเย็นๆให้มันสุกเนาะ เอาออกมาแล้วหนึ่งชิ้น เหลือชิ้นนี้นะคะเหลือเหลือตรงนี้แหละมันยังไม่สุก นี่นี่ก็สุกแล้วนะคะเหลือตรงกลางนิดนึง คือน้ำมันนี้เททิ้งเลยนะคะไม่เอานะคะ เราทอดในนี้คือใช้อย่างอื่นไม่ได้แล้วเราก็ทิ้งเลยนะคะ นี่ สุกแล้วล่ะค่ะนี่แต่ทำแต่ก็ต้องเช็ดไปด้วยนะทุกคน เพื่ออะไรรู้ไหมเพื่อมันจะได้สะอาดสะอาดและจะได้ไม่ต้อง ป้านิดเขาเข้ามาเขาจะได้ไม่ต้องมาทำแทนเราเราต้องทำให้สะอาด สุกแล้วค่ะสุกแล้วก็ตักออกได้เลย นี่ สวยไหมจ๊ะ ปิดแก๊สจ้ะ นี่ น่าทานมากเลย เราจะมาใส่ขั้นตอนสุดท้ายเราก็จะมาใส่ พริกหอมของเราขออนุญาตจัดก่อนนะ อืมเห็นไหมแล้วก็เช็ดให้เรียบร้อย ให้สะอาดสะอ้านเพราะว่าอะไรรู้ไหม เราอยู่ร่วมกับคนอื่นเราไม่ได้อยู่คนเดียวเราต้องทำอะไรให้มันเรียบร้อยก่อนที่เราจะเดินไปไหนมาไหนเราต้องเช็คของของเราให้เรียบร้อย คนอื่นเขาจะได้ไม่ว่าเราได้เนาะต้องสะอาดสะอ้านเนาะ นี่จ้ะ อย่างนี้แล้วก็เก็บไว้เดี๋ยวมันเย็นเราค่อยใส่ขวดแล้วก็ เอาไปทิ้งขยะนะคะ เสร็จแล้วจ้าทุกคนพร้อมรับประทานจ้า แต่ว่าแต่ไม่กินหมดนะแต่จะเก็บไว้กินวันหลังด้วยจ้า นี่ กินได้เป็นอาทิตย์ทุกคนบอกเลย <laughs> ไม่ได้ขี้เหนียวนะคะแต่ว่าเป็นคนประหยัด <laughs> โอเคไปก่อนค่ะสวัสดีจ้าเป็นกำลังใจให้กันค่ะ